สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน ดิฉันลิซ่าค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงหัวข้อที่ลึกซึ้งมากๆ คือ พระโลหิตของพระเยซูอยู่บนพระที่นั่งแห่งพระเมตตา หรือภาษาอังกฤษว่า Jesus' blood is on the mercy seat อาจารย์คะ แค่ได้ยินชื่อหัวข้อก็รู้เลยว่ามีความหมายลึกซึ้งมาก ช่วยอธิบายให้เราเข้าใจก่อนหน่อยได้ไหมคะว่า พระที่นั่งแห่งพระเมตตาคืออะไร
แน่นอนครับลิซ่า ในสมัยพันธสัญญาเดิม พระที่นั่งแห่งพระเมตตาหรือ Mercy Seat นะครับ คือฝาปิดของหีบพันธสัญญา ซึ่งอยู่ในห้องบริสุทธิ์ที่สุดในพลับพลา ปีละครั้ง มหาปุโรหิตจะเข้าสู่ที่นั่น เพื่อพรมโลหิตของสัตว์บูชา บนพระที่นั่งแห่งพระเมตตา เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าบาปของประชาชนได้รับการชำระแล้ว ในหีบนั้นมีสิ่งแทนการกบฏของมนุษย์เช่นหม้อทองคำใส่มานา แทนการบ่นต่อพระเจ้า ไม้เท้าของอาโรน แทนการไม่ยอมรับผู้นำที่พระเจ้าตั้ง และแผ่นศิลาพระบัญญัติ แทนการละเมิดกฎของพระเจ้า แต่เมื่อโลหิตถูกพรมบนฝาหีบ พระเจ้ามิได้ทรงเห็นสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป พระองค์ทรงเห็นเพียงโลหิตแห่งการไถ่
ฟังแล้วรู้สึกถึงภาพของความเมตตาเลยค่ะ หมายความว่าพระเจ้าทรงเลือกที่จะเห็นโลหิต แทนที่จะเห็นความผิดของเรานั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และนั่นคือหัวใจของข่าวประเสริฐ พระเจ้าไม่ได้มองเราผ่านแว่นแห่งความผิดพลาด แต่มองเราผ่านพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์ในฮีบรูบทที่ 9 บอกว่าพระเยซูคือมหาปุโรหิตนิรันดร์ผู้ทรงนำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไปในพระที่นั่งแห่งพระเมตตาในสวรรค์เพื่อเราทุกคน พระคริสต์เสด็จเข้าไปในสวรรค์นั่นเอง เพื่อปรากฏต่อพระพักตร์พระเจ้าเพื่อพวกเรา ฮีบรู 9:24 และพระองค์ไม่ต้องทำซ้ำอีก เพราะการถวายของพระองค์ครั้งเดียวสมบูรณ์ตลอดกาล
อาจารย์คะ ฟังดูเหมือนสิ่งนี้เปลี่ยนวิธีที่เรามองตัวเองต่อหน้าพระเจ้าเลยนะคะ หลายคนเวลาอธิษฐานมักรู้สึกว่าฉันไม่คู่ควร หรือพระเจ้าคงไม่ฟังฉัน พระคัมภีร์ตอนนี้ตอบคำถามแบบนั้นยังไงคะ
คำถามนี้สำคัญมากครับ หลายคนยังพยายามเข้าหาพระเจ้าด้วยความดีของตนเอง แต่ความจริงคือ พระเจ้าไม่ได้รับเราด้วยความดีของเรา พระองค์รับเราเพราะพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ ฮีบรูบทที่ 8 ข้อ 12 บอกว่า เราจะเมตตาต่อการอาธรรมของพวกเขา และจะไม่จดจำบาปของพวกเขาอีกต่อไป ดังนั้นทุกครั้งที่เรามาหาพระเจ้า พระองค์ไม่ได้เห็นความบกพร่องของเรา แต่เห็นโลหิตแห่งการไถ่ที่พูดแทนเราอยู่ทุกวันว่า บาปของเขาได้รับการล้างสะอาดแล้ว
ขอบพระคุณพระเจ้า นั่นหมายความว่าเราสามารถใกล้ชิดพระองค์ได้อย่างมั่นใจเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับลิซ่า ฮีบรูบทที่ 4 ข้อ 16 บอกว่า ขอให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้า เพื่อเราจะได้รับพระเมตตา และจะพบพระคุณที่ช่วยเราในยามต้องการ เพราะพระโลหิตของพระเยซูอยู่บนพระที่นั่งแห่งพระเมตตาแล้ว เรามีที่ยืนที่มั่นคงต่อหน้าพระเจ้า ไม่มีข้อกล่าวหา ไม่มีการลงโทษ มีแต่พระคุณและความรัก
อาจารย์คะ อยากให้อาจารย์หนุนใจผู้ฟังหน่อยค่ะสำหรับคนที่ยังรู้สึกผิด หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับความรักของพระเจ้า
ได้เลยครับ ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าฉันไม่ดีพอ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า พระเจ้าไม่ได้ทรงเห็นความล้มเหลวของคุณ แต่ทรงเห็นพระโลหิตของพระเยซูที่พูดแทนคุณอยู่ทุกวัน โลหิตนั้นพูดว่าเจ้าชอบธรรมแล้ว พูดว่าเจ้าบริสุทธิ์แล้ว พูดว่าเจ้าถูกยอมรับแล้วในพระคริสต์ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะล้มเหลวหรือสับสนแค่ไหน ให้เงยหน้าขึ้น และจำไว้ว่า พระบิดาทรงเห็นพระโลหิตของพระเยซูไม่ใช่บาปของฉัน
อเมนค่ะ ฟังแล้วหัวใจโล่งมากเลยค่ะ ขอให้อาจารย์ปิดท้ายด้วยคำอธิษฐานเผื่อผู้ฟังทุกคนหน่อยนะคะ
ได้เลยครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบพระคุณสำหรับพระโลหิตของพระเยซูที่ได้ถูกพรมบนพระที่นั่งแห่งพระเมตตาแทนเราทุกคน ขอบพระคุณที่วันนี้พระองค์ไม่ได้เห็นบาปของเรา แต่ทรงเห็นความชอบธรรมของพระคริสต์ในชีวิตเรา ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เตือนใจเราทุกวันว่าเรามีที่ยืนอย่างมั่นคงต่อหน้าบัลลังก์ของพระองค์ และให้เราดำเนินชีวิตด้วยสันติสุขและความมั่นใจในพระคุณนั้นเสมอ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน
อเมนค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการพบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคน อย่าลืมนะคะ พระบิดาทรงเห็นพระโลหิตของพระเยซูเหนือชีวิตคุณเสมอ